สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมแบมก็มีผลิตภัณฑ์นะคะมาแนะนำเพื่อนๆกันด้วยกับอันนี้เลย Hana Plus นะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะ ช่วยในเรื่องของเอ่อทำให้นะคะหน้าอกของผู้หญิงเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะแล้วก็กินดีมากๆเลยนะคะ จะขอบอกว่าไม่ไม่เพียงแต่นะทำให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะคะ ยังช่วยในเรื่องของเอ่อผิวพรรณดูขาวขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะที่เอ่อจะบอกว่าไงดีอะ ประจำเดือนมาไม่ปกตินั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นกันนั่นเองนะคะ ก็ตอนแรกนะที่ยังไม่ได้รู้จักกับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เพื่อนๆพิตตี้นะคะ ในหมู่วงการเขาก็แนะนำกันมาว่าเออลองเจ้าตัวนี้ดูสิแบบเออมันทานแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะ เพราะว่าลองมาหลายๆตัวแล้วอะค่ะ ก็ไม่ดีเท่าตัวนี้ แล้วอีกอย่างนะก็ไม่กล้าไปทำศัลยกรรมด้วย เพราะว่ากลัวเจ็บนั่นเองนะคะ เพราะ เดี๋ยวนี้มันก็อันตรายด้วยอะเนาะ ก็เจ้าตัวนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะ Hana Plus นั่นเองค่ะ มี สิบห้า แคปซูลนะคะ ทานวันละเม็ดก่อนนอนก็ได้ หรือว่าตอนเช้าก็ได้นะคะ ก็แค่นี้ละค่ะ ไม่มีอะไรละ บ๊ายบาย